สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ถูกกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ช้างด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ฝากอ่านคำเตือนสักนิดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปเร็วนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรสองตัวล่างที่ อ่าสามตัวสามสูตรเทียบชนกันนะคะ อ่าสามสูตรเทียบชนกันนะงวดที่แล้วเนี่ยเขามาเข้าสองตัวบนนะคะทำไมพี่ช้างถึงเข้าไปเน้นที่สองตัวบนของเราเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่สองตัวล่างของเราเพราะว่าตัวนี้เขาไปตรงกับที่สองตัวล่าง ของเรา สูตรอันนี้นะคะ ที่เขาไปขึ้นบนนะคะเขามาตรงกับตัวนี้พี่ช้างถึงเข้าไปเน้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องใจเย็นๆเข้าไปดูทุกๆคลิปนะถ้าพี่ช้างคำนวณสูตรนั้นสูตรนี้เข้ามาแล้วก็เขาไปตรงกันพี่ช้างก็ต้องเข้าไปเน้นอีกทีนะคะอ่าไอ้ที่เขาออกแบบนี้นะเขาไปบนเฉยเลยงวดนี้พี่ช้างจะขอมาบอกนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะขอเพิ่มแต้ม ลองเพิ่มแต้มดูว่าเขายังจะไปล่างหรือเปล่านะคะแต่ว่าอันนี้เขามาด้านบนแต่ก็ท่านผู้ชมจำไว้เวลาชนกันหลายๆสูตรเนี่ยเอาไปใส่บนล่างนะคะอ่า อย่างงวดที่แล้วพี่ช้างก็เคยพูดไปมีอยู่สูตรที่บอกว่าเลขหกเอาไปวิ่งบนล่างแล้วก็เลขแปดก็ชนกันใช่ไหมคะ อันนี้พี่ช้างจะขอเพิ่มเป็นห้าแต้มนะคะก็จะเป็นเลขแปดใช่ไหมคะแล้วก็ตัวนี้จะลดหนึ่งแต้มก็จะเป็นเลขแปดนะคะเขาก็จะได้แบบเข้าล่างนะถ้าไม่ใช่ล่างก็น่าจะมาบนนะคะก็บอกไว้เป็นสองอย่างนะคะบนล่างนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาตามกันสูตรอันนี้ก็แล้วกันนะคะจะมาบอก เน้นล่างก็แล้วกันนะคะพี่ช้างก็พยายามที่จะเอาเลขล่างมาให้ดูกันนะคะอาจจะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะอันนี้ก็เข้านะเดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูนะคะ อ่าเรามาคำนวณกันสูตรอันนี้ก่อนค่ะ อ่าเราวงไว้เลยนะคะ แต่ว่าเราให้เขาออก สองตัวล่างนะ จำได้ไหมคะที่สามตัวบนโต๊ดของเรานั้นก็ไปเข้าสองตัวล่างนะที่เราไปคำนวณผิดนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ช้างก็ยังจะหาสามตัวบนโต๊ดแบบนั้นอีกนะคะยังยังยังไงเขาก็ต้องเจอสักวันต้องปังสักวันนะคะ อ่าต้องมีสักวันแหละค่ะที่สามตัวบนแบบนั้น จะถูกง่ายกว่าค่ะอ่า อันนี้มาเรามาคำนวณกัน ส่วนที่สองตัวล่างเมื่อกี้ที่เอาให้ดูเราก็ต้อง ดูอีกทีว่าจะใส่บนหรือล่างนะคะ อันนี้จะเป็นเลขท้ายคอหนึ่งค่ะเลขท้ายข้อหนึ่งนะคะแล้วก็เลขท้ายข้อสองค่ะ มาสูตรแรกนะนี่สูตรที่สองก็จะเป็นหลักแสนแล้วก็ เลขหน้าข้อสองนะคะนี่ก็จะเป็นหลักแสนเลข เอ้ไม่ใช่นี่จะเป็นเลขท้ายข้อหนึ่งข้อสองค่ะจะเป็นสามสูตรนะ เก้าบวกสี่นะคะก็เป็น สิบสามค่ะ สิบสาม สามบวกเก้าค่ะก็เป็น ยี่สิบสองนะคะลงท้ายเลขสองนะ บวกถูกไหมบวกถูกแล้วนะคะ โอ้มองเห็นไหมเนี่ยอยู่ไหนละอ๋ออยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นสิบสองเอาสองมาวางก่อนค่ะ เดี๋ยวพี่ช้างพอการคำนวณ อ่ารู้แล้วนี่สิบสองนะเอาสองมาวางก่อนนะคะ สองแล้วก็บวกห้าแต้มก็เป็นเจ็ดค่ะมาวางฝั่งนี้ก่อนค่ะ เป็นเลขเจ็ดนะแล้วก็ลดแต้มค่ะก็เป็นหนึ่งค่ะ แล้วก็ลดแต้มอีกทีนะก็เป็นศูนย์ นะลดกี่ครั้งเดี๋ยวดูแป๊บ หนึ่งสองสามลดสามครั้งนะคะ ลดอีกทีนะคะก็เป็นเลขเก้าค่ะ อ่าแล้วก็บวกเจ็ด ตัวเลขเก้านี้บวกเจ็ดนะคะก็เป็นสิบหกค่ะ สิบหกแล้วก็ลดแต้มอีกทีนะคะก็เป็นห้าอย่างนี้นะคะ สูตรแรกนี้เขาเข้าทุกตัวเลยนะคะสูตรแรกนี้มีทั้งแปดทั้งเจ็ดนะแต่ที่จะเพิ่มแต้มก็คือแค่สองสูตรนี้เองนะคะมาดูสูตรที่สองกันค่ะ อ่า จะเป็นเลขเก้านะคะหลักหลักหมื่นนะคะ ก็บวกหลักร้อยของ เลขหน้าเลขท้ายคอสี่ค่ะ ก็เป็นสิบสี่นะคะ อ่าเป็นแบบนี้ค่ะ สิบสี่นะคะแล้วก็เอาสี่มาวางนะคะ แล้วก็ลดสองครั้งนะก็เป็นสาม เป็นสองแบบนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่มนะคะเป็นห้า เป็นหกเป็นเจ็ดแบบนี้ค่ะ สองสี่หกตัวเดี๋ยวดูนี่สองสี่หกอ่าโอเคนะเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วมาดูสูตรที่สามกันจะเป็นสูตรนี้นะคะเป็นแบบนี้นะ อ่ามาบวกกันเลย เจ็ดนะคะเจ็ดบวก บวกสามก็เป็นศูนย์บวกสองก็เป็นสองค่ะเอาสองมาวางนะคะ นี่ปากกา อ่าก็เป็นเลขสองค่ะเอาสองมาวางเสร็จแล้วก็ จะลดแต้มนะคะลดแต้มก็จะเป็นเลขหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็บวกห้าแต้มก็เป็นหกค่ะ เป็นหกนะคะเพิ่มสองแต้มค่ะก็เป็นแปดค่ะ เป็นแปดนะคะ เสร็จแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งแต้มค่ะ ก็เป็นเก้าค่ะ เป็นเก้านะคะ เอ๊ะ เมื่อกี้พี่ช้างบอกว่าจะลดตัวนี้หนึ่งแต้มเนาะ ลืมลืมลืม อ่า ลดนี้หนึ่งแต้มนะคะ ลดนี้หนึ่งแต้มก็จะเป็นศูนย์ค่ะ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มอีกตัวนี้นะ เพิ่มตัวนี้จะเป็นเลขแปดค่ะ ตรงนี้นะคะ อืม เสร็จแล้วตัวนี้เราขอเพิ่มอีกห้าแต้มนะคะ น่าจะเพิ่มห้าแต้มแบบนี้นะคะ เพิ่มห้าแต้มก็เป็นสี่ค่ะ จะสับสนนิดนะ ท่านผู้ชมต้องตั้งใจดูดีๆค่ะ อ่า แต่ส่วนเฉพาะตัวนี้พี่ช้างก็อธิบายไปแล้วเนาะ แต่ว่าจะเพิ่มแค่ตัวนี้ห้าแต้มก็จะเป็นเลขแปดนะ อ่า ในสูตรนี้นะ แต่ว่าในนี้เราไม่เพิ่มแล้ว แต่เขาไปออกด้านบนแล้วเนาะ ถ้าสมมติว่าตั้งแต่แรกเราเพิ่มก็เขาจะได้สองตัวล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราเพิ่มแค่ อ่า งวดที่จะออกนี้นะคะ อืม เพิ่มแบบนี้นะคะ อ่า เรามาดูชนกันตัวไหนบ้าง ช่วยกันดูนะคะเพื่อนๆ เลข เอ่อ เอา เอาล่างๆขึ้นไปเทียบชนนะคะ เลขสองนะคะ เลขสอง เลขสองมีละหนึ่งตัวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ช้างมาเขียนก่อน เลขสอง อืม เสร็จแล้วก็ เลขหนึ่งในนี้ไม่มีนะ มีแค่สองตัวเองไม่เอานะคะ เลขศูนย์นะ ในนี้ไม่มีนะคะ มีแค่สองสูตรเองไม่เอานะ เลขหก อ่า หนึ่งตัว สองตัว สามตัว มีแล้วนะ เสร็จแล้วก็ เลขแปดค่ะ หนึ่งตัว สองตัว อ่า มีแค่สองตัวเองค่ะ อ่า เลขเก้า ไม่มี มีแค่สองสูตรนะคะ เลขสี่ เอา ทำไมมีแค่นี้หรอ ทำไมมันชนกันแค่นี้หรอเพื่อนๆ เลขสี่ หนึ่งตัว สองตัว ก็มีแค่สองตัว เอ๊ะ ดูกันดีๆนะ ทำไมมันชนกันแค่นี้อ่ะ มีเท่านี้อ่ะเพื่อนๆ พี่ช้างว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมอยากจะเอาไปเป็นตัวกันนี่นะ อาจจะมีเลขแปดชนกันสองตัวนะคะ แล้วก็ เลขเก้ามีชนกันสองตัว เลขสี่ชนกันสองตัวนะ ถ้าสมมติว่าจะเอาไปกันนี่นะ เดี๋ยวพี่ช้างลองเขียนดูแบบ คร่าวๆสักนิดหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเลขแปด เลขแปด แล้วก็เลขเก้า เลขสี่ ท่านผู้ชมคิดว่าจะมีไหมถ้าสมมุติว่าเราเอาเราจะเอามาเทียบชนกับในสูตรนี้อีกทีแต่เขาไม่ชนกันแล้วนะ นี่ก็จะเป็นสูตรเลขล่างแต่ไม่แน่ใจตัวนี้จะมาบนหรือเปล่า นะ จะมาบนหรือเปล่าหรือถ้าจะเอาไปเทียบชนกับสามตัวบนเราอีกทีก็เขาจะชนกันตัวนี้ เขาก็เชื่อมโยงกับตัวนี้ด้วยนะ อ่านี้ยังมีตัวนี้อยู่นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้พิจารณาก่อนนะคะว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจไปเดี๋ยวพี่ช้างจะเอา สองตัวล่างนี้เอาให้ดูอีกที อ่าเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะจะได้รู้ ดูดีรู้รอดกันไปเลยอ่ะสองตัวล่างนี้อยู่ไหนแล้วอ๋อ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะมาดูเลย ช้างคิดว่าตัวนี้ไม่น่าจะมาละนะ อ่ะตัวนี้ไม่น่าจะมาละถ้าจะเอาไปเป็นตัวกันนะ ถ้าสมมุติเราจะเอาเป็นตัวกันนะอันนี้แค่เป็นตัวกันนะคะตัวกันเฉยๆนะ แล้วก็สองแปด แล้วก็จะเป็น เอ่อ หกแปดนะคะ อ่ะแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราเอไปใช่ที่ไหนสองสี่ทำไมไม่ใส่เนี่ย หกสี่เอ๊ไม่ต้องแล้วท่านผู้ชมก็ ไม่ต้องแล้วไม่เอานะเราไม่เอาอ่ะไม่เอาเดี๋ยวเรามาดูไอ้สูตรนี้กัน สูตรหลักหน่วยบนกันนะคะหลักหน่วยล่างกันนะคะจะเป็นสูตรนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูมาเทียบชนกับสูตรนี้กัน อ่านี่จะเป็นสองตัวล่างนะคะเลขท้ายเลขเลขหน้าคอสองนะคะ อ่ะเลขหน้าคอสอง แปดบวกเก้าก็เป็นสิบเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกแปดอีกทีนะคะก็ลงท้ายเลขห้านะคะ จะเป็น ห้านะคะ ห้าหกหนึ่งแบบนี้ค่ะ อืมตัวที่ออกค่ะ เข้าสองตัวเลยนะ เอาง่ายๆก็คือมาสิบหน่วยก็แล้วกันนะคะ เพราะเขามาไม่เป็นหลักละ พึ่งพึ่งไปหนึ่งงวดเองนะคะไปไปหน่วยหนึ่งงวดสองงวดนะคะไปหลักสิบค่ะ อ่าที่เหลือเขาก็มาหลักหน่วยนะคะ อ่าหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดค่ะเจ็ดบวกหนึ่งอีกทีก็เป็นแปดค่ะ แปดนะคะแปดเก้าแปดเก้าสี่แบบนี้ค่ะ อ่าเสร็จแล้วก็เข้าที่อ่าเลขเก้านี้นะ มาดูงวดที่สามกันค่ะ ศูนย์บวกเก้านะคะ บวกสี่ค่ะ ก็เป็นสิบสามนะคะ สามสี่เก้าค่ะ ที่คำนวณให้ดูก็เพื่อ จะเอาไปเทียบชนกับที่เมื่อกี้นะคะ เนี่ยมาสองตัวเลยนะ มาดูงวดต่อไปค่ะ เจ็ดบวกสามก็ไม่ใช่สี่บวกสามก็เป็นเจ็ดบวกศูนย์ก็ยังเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดค่ะ แล้วก็สามนะคะ อ่าเห็นไหมคะ งวดนี้เขามาหลักสิบเลยนะคะ อันนี้แค่เอามาคำนวณย้อนหลังให้ดูสั้นๆนะคะพอดีที่เราคำนวณไปนั้นเขาเต็มแล้วนะ สูตรกระดาษแล้วนะคะ มาดูงวด ที่เพิ่งออกไปนี้ค่ะ อ่าเจ็ดบวกเก้าก็เป็นสิบหกนะบวกศูนย์ก็ยังเป็นสิบหกนะเอาหกมาวางนะคะ หกเจ็ดหกเจ็ดสองแบบนี้นะคะ ก็เข้าที่หลักสิบ หลักสิบล่างค่ะ มาดูงวดต่อไปนะ จะไปชนกับ ตัวนั้นหรือเปล่านะ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าค่ะห้ามาบวกเก้าก็ลงท้ายเลขสี่ค่ะ เอาสี่มาวาง สี่ห้าอือยังไปชนกันอยู่นะเพื่อนๆยังไปชนกันอยู่เดี๋ยวให้ดูมันจะเป็นสูตรนี้นะเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ เนี่ยเขาเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะคะงวดที่แล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ ก็ออกที่อะไรออกที่เจ็ดแปดนะคะ อ่า ก็เข้าที่ ตัวนี้นะ อันนี้ก็ย้อนหลังให้ดูสักสั้นๆนะ ทีนี้เราเอามาเทียบชนกับที่ สองตัวล่างของเรานะมาเราเทียบชนกันดู ไม่ชนกันอีกแล้วเพื่อนๆเขามาชนกับสูตรที่เรา จับคู่ไปนั้นนะ เขามาชนกับสูตรนี้นะ อ่ะสูตรนี้นะคะ ชนกันสูตรนี้ อ่ะสรุปว่าที่พี่ช้างพูดไปเมื่อกี้อันนี้น่าจะมาล่างหรือเปล่า อันนี้น่าจะกลับมาล่างนะพี่ช้างคิดว่านะ เขาไปชนกับที่ สี่กับห้านะคะ เราก็ต้องไปดูที่สี่ห้า สี่ห้า ก็มีแต่เนาะก็น่าสนใจอยู่เก็บไปก่อนนะคะ เก็บไปก่อนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังมีสี่ห้าอยู่นะคะสี่ห้าศูนย์นะเอาเอาจริงๆก็คือมีสี่ห้าศูนย์ก็แล้วกันนะคะ เลขล่างของเรา เด่นประมาณนี้ก่อน แต่อันนี้เนี่ย เขาน่าจะกลับไปด้านบนหรือเปล่าทำไมถึงพี่ช้างบอกว่ากลับไปด้านบนหรือเปล่า อ่า เขายังจะกลับมาด้านบนหรือเปล่าก็น่าจะ มาตรงกับตัวนี้บ้างนะคะ ที่เราจับคู่สามตัวบนโต๊ดไปนั่นนะเราก็เอาที่มีเลขสองเลขหกหรือเปล่าเลขสอง หนึ่งตัวสองตัวสามตัว นี่จะเป็นตัวกันก็แล้วกันเดี๋ยวยังยังยังไม่เน้นนะอันนี้ก็แบบแค่บอกไปคร่าวๆก่อนนะคะอ่ะก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังเดี๋ยวพี่ช้างก็เอ้ยเดี๋ยวเอานี่ให้ดู เดี๋ยวเอานี่ให้ดูแป๊บ เพื่อนๆ ที่ ที่ เอฟ ซี เคยขอมาขอมาจากพี่ช้างบอกว่าพี่ช้างทำสูตรเก่าให้ดูนะงวดที่แล้วนะ พี่ช้างบอกพี่ช้างให้ทำสูตรเก่าสูตรนี้ให้ดูเพราะว่าอ่างวดงวด นี้พี่ช้างก็เอามาทำย้อนหลังให้ดูสักนิดหนึ่งเพราะว่าเขาอันนี้เขาก็เคยเข้ามายาวเช่นกันนะคะเคยเข้ามายาวแล้วเขาเข้าตั้งแต่งวดนี้เสร็จแล้วเขามาหลุดงวดที่งวดที่ออกเจ็ด เจ็ดเก้าค่ะเพราะว่างวดนี้ได้แค่สองตัวเองนะคะพี่ช้างก็เลยไม่มั่นใจก็เลยมาทำสูตรใหม่ๆหลายๆสูตรมาเทียบชนกันดูแล้วก็ เอฟ ซี ก็ขอมาบอกว่าพี่ช้างเอาสูตรเก่าสูตรใหม่มาให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วพี่ช้างก็เลยเอามาเทียบชนดูนะ งวดที่แล้ว พี่ช้างเอามาทำดูย้อนหลังให้ดูอีกทีนะคะงวดที่สูตรที่เคยเคยหลุดไปนะใน เขาก็กลับมาเข้าตัวนี้อ่ะแต่ว่าสูตรใหม่ที่พี่ช้างคำนวณได้สามตัวนั้นนะคะเขามาชนกันที่ตัวนี้แต่ไม่ออกใช่ไหมคะแต่ว่าเขามาออกตัวนี้นะสูตรเก่านี้เหมือนยังกลับมาอีกแล้วนะเดี๋ยวพี่ช้างก็จะเอามานำเสนอให้นะคะจำได้ไหมคะจะเป็นสูตรนี้ใช่ไหมคะสูตรนี้แล้วก็แต่ว่าสูตรนี้ไม่เข้าใช่ไหมคะแต่ว่า อ่าสูตรนี้พี่ช้างจะมาปรับอีกนิดหนึ่งเพราะว่าตัวนี้เข้าอยู่นะคะแต่ที่นี่ตัวนี้ลดแต้มแค่แต้มเดียวก็เข้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่ช้างก็จะเอาสูตรเก่าที่ เคยเข้าสูตรอันนี้กับสูตรอันนี้นะคะ โอ้ยทำไมกลับหัวไปทางนั้นนะอ่า อ่า ก็จะเอาสูตรนี้นะคะ ก็เอามานำเสนอให้นะคะสูตรนี้กลับมาเข้าแล้วนะคะก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกท่านทุกคนค่ะน่าจะงงกันเนาะพี่ช้างก็เอาหลายๆสูตรมาให้ดูนะคะอันนี้ก็มีแค่สองตัวแบบนี้ก็เรายังยังไม่ต้องเชื่อใจนะคะเราดูสูตรอื่นๆต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ